สิบ ท่ายืดเหยียดร่างกาย ประโยชน์ของการยืดกล้ามเนื้อ หนึ่ง ลดความตึงตัวของกล้ามเนื้อ สอง เพิ่มการไหลเวียนเลือด สาม เพิ่มองศาการเคลื่อนไหวของข้อต่อ สี่ เพิ่มความยืดหยุ่นของกล้ามเนื้อ วิธีการยืดคลายกล้ามเนื้อ หนึ่ง ควรยืดค้างไว้ท่าละ สิบห้าถึงสามสิบ วินาที สอง ทำซ้ำท่าละ สามถึงห้า ครั้ง สาม ควรยืดช้าๆ ไม่ควรออกแรงกระชากเวลายืด สี่ ยืดให้รู้สึกตึงบริเวณกล้ามเนื้อเท่านั้น ห้า ขณะยืดหายใจเข้าออกช้าๆ ไม่ควรกลั้นหายใจ ท่าที่หนึ่ง การยืดคลายกล้ามเนื้อต้นคอด้านข้าง หันหน้าไปด้านขวา ก้มหน้าลง พร้อมใช้มือขวาช่วยจับบริเวณศีรษะ กดลงให้รู้สึกตึงที่ด้านข้างคอด้านซ้าย โดยที่แขนข้างซ้ายไขว้หลัง ทำสลับกันทั้งสองข้าง ท่าที่สอง การยืดคลายกล้ามเนื้อบริเวณบ่า เอียงศีรษะไปฝั่งขวาและใช้มือขวาช่วยจับบริเวณศีรษะกดลงไปด้านขวา แขนข้างซ้ายไขว้หลัง ยืดค้างไว้ ทำสลับกันทั้งสองข้าง ท่าที่สาม การยืดคลายกล้ามเนื้อต้นแขนด้านหลัง ยกแขนที่ต้องการยืดขึ้นและงอศอกไปด้านหลัง พร้อมใช้มืออีกข้างช่วยดันศอกไปด้านหลังจนรู้สึกตึงบริเวณต้นแขนด้านหลัง ทำสลับกันทั้งสองข้าง ท่าที่สี่ การยืดคลายกล้ามเนื้อหน้าอก กางแขนขึ้นประมาณ เก้าสิบ องศา งอศอกวางพาดผนัง ก้าวขาด้านตรงข้ามไปด้านหน้า และโน้มตัวไปจนรู้สึกตึงบริเวณอก ด้านที่กางแขนขึ้น ทำสลับกันทั้งสองข้าง ท่าที่ห้า การยืดคลายกล้ามเนื้อน่อง ก้าวขาข้างที่ต้องการยืดไปด้านหลัง โดยไม่เปิดส้นเท้า ย่อขาอีกข้างไปด้านหน้าจนรู้สึกตึงที่น่องของขาด้านหลังที่ต้องการยืด ทำสลับกันทั้งสองข้าง ท่าที่หก การยืดคลายกล้ามเนื้อต้นขาด้านใน นั่งประกบฝ่าเท้า กดขาสองข้างให้ติดเตียง โน้มตัวเอาศีรษะแตะปลายเท้า จนรู้สึกตึงต้นขาด้านในทั้งสองข้าง ท่าที่เจ็ด การยืดคลายกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลัง นั่งเหยียดขาขวาไปด้านหน้า กดเข่าติดเตียง พร้อมกับโน้มตัวเอามือไปแตะปลายเท้า จนรู้สึกตึงบริเวณด้านหลังต้นขาขวา ทำสลับกันทั้งสองข้าง ท่าที่แปด การยืดคลายกล้ามเนื้อต้นขาด้านข้าง ไขว้ขาข้างซ้ายไปด้านข้าง เอาแขนขวาดันขาซ้ายกดลง พร้อมบิดตัวไปด้านตรงข้าม จนรู้สึกตึงบริเวณด้านข้างต้นขาซ้าย ทำสลับกันทั้งสองข้าง ท่าที่เก้า การยืดคลายกล้ามเนื้อหลังส่วนล่าง นอนหงาย งอเข่า เข้าชิดอก ใช้มือทั้งสองข้างช่วยดึงมาที่หน้าอก จนรู้สึกตึงหลังส่วนล่าง ท่าที่สิบ การยืดคลายกล้ามเนื้อต้นขาด้านหน้า งอเข่าที่ต้องการยืดไปด้านหลัง และเอามือช่วยจับบริเวณปลายเท้า ดึงส้นเท้าให้ชิดก้นจนรู้สึกตึง บริเวณต้นขาด้านหน้า ทำสลับกันทั้งสองข้าง